สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงพรเมฆพัฒน์รหัส 003 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนปิยาชูทองรหัส 007 ค่ะ
ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์สุกัญญารหัสศูนย์หนึ่งสามค่ะ
ดิฉันนางสาวนัตรียารหัส 017 ค่ะ เรามีหนังมาแนะนำเรื่องมาตาลดา ได้ดูกันหรือเปล่า
ช่องสามใช่ปะ
ใช่ดังมากนะหนังเรื่องนี้
ดูแล้วสนุกมากเรื่องเนี้ย ดังด้วย แบบดีอะหนังเรื่องเนี้ย
นี่ชอบมาตาลดามาก มาตาลดาแต่งตัวน่ารักมาก แบบชอบสุดๆ
ใช่เทสแต่งตัวเขาดีนะ
ใช่
แต่นี่ชอบปุริมเป็นหนึ่งหล่อ
แต่เนี่ยชอบพ่อเกดด้วยชอบวิธีการสอนของเขาแบบเออเขาสอนมาตาดาแบบให้เป็นพลังบวกของคนรอบข้างดีอ่ะ
อืมเนาะ
เออ
ใช่ สอนดีมาก
เนี่ย เปิดมา EP หนึ่งก็ว้าวเลยนะ เปิดมาก็คือตอนที่มาตาลดาเป็นเด็กที่พ่อเกตเล่านิทานให้มาตาลดาฟัง
อืม
มาตาลดาตอนเป็นเด็กน่ารักมากเลยนะ
ใช่
ฉันดูที่ดูมาก็คือแบบเขาเล่าเรื่องแบบว่าสอบมาตาลาดาด้วยเนาะว่าแบบให้ใจดีกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มาตาลดาเป็นคนที่จิตใจดีมาก และแบบว่าคอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเลย
ตาลาดาก็ขอพ่อเกดอะไปอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะอยู่ใกล้อากง เพราะว่าแบบแต่ว่าพ่อเกดอะไม่รู้นะมึงมึงได้ดูไหมตอนเนี้ย
ดูดู
แต่ดันไปซื้อบ้านที่มีคนตาย
เออจริงตลกมากตอนนั้นนะเปิดประตูเข้ามานะไอ้หลอดไฟอ่ะเออ
เออ สายสิญจน์อะเออสอดไฟหล่นสายสิญจน์พันเต็มบ้านเลย
นาวีก็แบบนาวีตกใจแล้วก็กลัวเลยตอนนั้น
เออ วิ่งออกมาเลย แต่ที่นวียอมอยู่ยอมอยู่อะกูรู้เพราะเพราะอะไร
เพราะอะไรวะ
เพราะอะไรวะ
มันมีผู้ชายที่อยู่แถวนั้นละรอเพราะนวีเขาชอบผู้ชายไงหล่อก็เลยแบบ
โอ้
ยอมมาตาอยู่แล้วก็ให้ข้อตกลงกับมาตาว่า คือมาตาเป็นคนที่ชอบหมา
ใช่
อ่า
ใช่ชอบหมา
รักสัตว์
หมาจรเขาเลยแบบข้อตกลงว่า ไม่ให้เลี้ยงหมา ไม่ให้เลี้ยงหมาจรมา
ใช่
แล้วก็
เจอหมาจรก็ไม่ให้อาหารห้ามให้อาหารหมาจรจัด
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็ให้สระผมตลอด เพราะว่าตาไม่ใช่
เออ
ใช่มาตาไม่ชอบสระผม
ไม่ใช่รู้จักผม รู้จักผมไม่น่าชอบสระอะ
แต่มาตาก็ยอมอืม
อืมใช่แล้วนาวีก็อยู่
อืมใช่ ได้ดูตอนที่นาวีให้มาตาลดาหั่นต้นหอมปะ
ดูสิมึง
เออ
มึงตลกมากเลยนะหั่นต้นหอมหนึ่งนิ้วอะหนึ่งนิ้วชี้เลยนะแต่ทีเนี้ยนาวีก็เลยบอกว่าให้มาตาลดาไปซื้อกาแฟแล้วก็ไข่ต้มเพราะว่ามันกินไม่ได้แล้วข้าว
ตอนนั้นแบบดีมาก ใช่
แต่ทีเนี้ยมาตาลดาก็เดินไปเจอเป็นหนึ่ง
ปิ๊งเลยดิ
จริงแต่คือแบบว่าเป็นหนึ่งอะถือกาแฟมาแล้วทีเนี้ยมาตาลดาก็เดินไปชนหกเลยมึง
ใช่
เขินนะมึง
เออ
เขินตอนที่เป็นหนึ่งถอดเสื้อ
อืม
ใช่แซ่บมากเลยนะ
ซิกแพคแบบ
เออ แต่ว่ามาตา
เราได้ดูฉากที่เขาผ่าตัดกันไหมสมจริงมากนะ
ใช่ เลือดเป็นเลือดเลยอะ
เออ
อืม
แล้วแบบเพื่อนหมอแต่ละคน
งานดีไม่ได้ดูพระเอกเลยจ้ะดูเพื่อนหมอจ้ะหล่อเวอร์เออ
เว้ย
แรงมาก
อืม
แล้วที่แล้วเป็นหนึ่งอะก็ไปที่บ้านที่แม่ชวนให้ไปกินข้าวที่บ้านอ่ะ
เออ
เออในเปิดฉากมาที่ชื่อไตชัดอ่ะโอ้โหน่ารักมากเลยแต่ลุกดูเจ้าชู้เนาะได้ดูไหม
แต่หล่อนะหล่อเหมือน
ใช่
หล่อแบบเทียบเป็นหนึ่งเลยเลยอะ
หล่อไม่แพ้พระเอกเลยอะเออ
แต่ลุคมันดูแปลกอย่างไรก็ไม่รู้ว่านี่ไม่ค่อยชอบไตฉัดเลย
หล่อมาก ดูเจ้าชู้ยัง
เออ ดูเจ้าชู้แล้วเป็นคนไม่ดี
ใช่แต่ว่าที่เป็นหนึ่งอ่ะไปบ้านนั้นนะเพราะว่าเหมือนพ่อกับแม่เป็นหนึ่งจะจับคู่ให้ให้คู่กับเอ่อที่เป็นนางแบบอ่ะ
คุณนี่ปะ
อ๋ออ๋อ
ที่ที่ตอนที่เป็นนางแบบในในในนอกนอกจอที่เป็นนางแบบชื่ออะไรอแมนด้าใช่
แมนด้าเออ
อ๋อ
ชื่ออแมนด้า
แต่ชื่อในหนังชื่ออะไรนะ
อรุณรัศมี
เออ
ใช่ชื่อแปลกมากชื่อแบบเรียกยากมากอรุณรัศมี
โห แกมาตางเรียกง่ายกว่าอีกนะฉันว่า
เออ
ใช่มาตาน่ารักกว่าอีก
เออ
ใช่
อืม
แล้วฉากคุณเพื่อนบ้านที่มาบ้านเป็นหนึ่งอะได้ดูปะ
ดูสิที่จันจิเล่นใช่ปะล่ะเออที่ในตัวละครชื่ออะไรนะ
ใช่ เดือนปะเออ
เออเดือนใช่
เออ
ชอบเอากับข้าวมาให้
เป็นหนึ่งอะ
เป็นหนึ่งใช่แบบแต่เป็นหนึ่งแชร์ไปเต็มตู้เลยนะ
อืม
อุ้ย
ไม่ได้กินเลยอะ
เห็นอ่ะเออ
เออมาโป๊ะตอนมาตาไปเปิดตู้เย็นด้วยเพราะว่าแบบเป็นหนึ่งให้มาตาเข้าบ้านแต่ไม่ให้คุณเพื่อนบ้านเข้าบ้านเออ
ใช่เต็มเลย
อืม
นางจะเอาทำอะไรนะพะโล้ใส่เต้าหู้แทนหมูแต่เป็นหนึ่งบอกว่าเต้าหู้อ่ะมันมีไขมันมากกว่าหมูอีก
เออ ใช่เพราะว่าเป็นหนึ่งเป็นคนรักษาสุขภาพเอ่อ
ใช
ถึงว่าล่ะทำไมซิกแพคดีจังเฮ้ยได้ดูตอนที่นาวีกับมาตาลาดาโทรหาพ่อเกตปะ
ที่ให้เลือกลิฟต์ใช่
ตอนที่ ช่วยเลือกสีลิปอะเออ
เออ
สีสวยอยู่
ใช่
สีลิปสวยนะ
นะ
สวยมากแต่งหน้าเปเวอร์พ่อเกตอะ
เออ
แต่นาวีก็ชอบแกล้งตลอดเลยไม่บอกว่าเนี่ยหน้าหรือว่าศพซีดซีดซีดมึง
แต่แต่งหน้าสวยนะบอกเลย
เออ
ใช่
แต่ก็ไงอะก็เหมือนเออ
แต่เขาแต่ว่าเขาเขาเป็นสาวสองที่แบบมีความสามารถด้านแต่งหน้ามากมากเลยนะ
ใช่มีความสามารถเยอะมากและเป็นคน
จริง
ใช่
ที่จิตใจดี
อืม
มีความสามารถมากกว่าพวกเราอีกนะ
แต่ว่า
เว้ย
แต่มาตาน่าจะคิดถึงพ่อเกตน่าดูเลยแล้วเพราะว่าเขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
ใช่
เออ
พ่อเกดอะก็น่าจะคิดถึงมาตาลาดานะที่ไปบอกกับพวกอ่าเพื่อนๆของพ่อเกดอะเนาะที่เป็นกระเทยด้วย
เออ
เออ
กันอะ
ใช่ใช่
ใช่บอกว่าอะไรนะที่บอกว่าจะไปใช่จะไปเซอร์ไพรส์
จะมาเซอร์ไพรส์ แต่เหมือนว่าตอนนั้นมาตาลาดาไม่อยู่บ้านนี่ตอนที่พ่อเกตมา
ใช่ไม่เจอมาตาลาดาไปทิ้งขยะหน้าหมู่บ้านเนี่ย
อืม
แต่ได้ข่าวว่าเจ็บตัวด้วยนี่มาตาลาดาเพราะว่าถังขยะทับหัว
ทำไมวะ อุ๊ยฉากที่แบบกับพระเอกปะ
ใช
ใช่
อื่
ใช่เลยที่พระเอกมาช่วยมาตาลาดาทำแผล
ม
เออ
อ่ะพาไปทำแผลที่บ้านด้วยนะ
แล้วมาตาลาดาคิดว่าเป็นหนึ่งอะเป็นฆาตกรอะที่เป็นหนึ่งแค่ทำ
ใช่เพราะว่าเลือดมันเป็นสีแดงไงเบเกอรี่อ่ะ
เค้ก
ผ้ากันเปื้อนไงใช่
เออ ใช่ เออถูกถังขยะทับหัวแผลเต็มตัวหมดเลย
และทีเนี้ยเป็นหนึ่งก็ไปส่งมาตาลาดาที่บ้านด้วยนะรู้เปล่า
อื
เขาแบ่งเค้กให้ให้กันด้วยนะ
ม
เออใช่ใช่
แล้วมาชอบฉากเนี้ยแบบฟินเวอร์
ใช่ฉากนี้น่ารักมาก Poppy in Love
เออเจอครอบครัวมาตาด้วยไม่ใช่เหรอ
เจอเหรอ
เจอเหรอ มันเจอไม่ใช่หรือมันเจอ
เจอเหรอ
เออ
ไม่อ๋อเจอก็เจอเนาะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับงานวิพากษ์วิจารณ์เรื่องบทละครของมาตาลาดานะคะ
ค่ะ ส่วน EP นี้นะคะ ก็ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการสอนลูกนะคะ คือพ่อเกณได้สอนให้มาตาลดาเป็นคนดีนะคะ มีจิตใจดี คอยช่วยเหลือคนอื่นและมีความกตัญญูค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการวิพากษ์วิจารณ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ